พี่ชมค่ะขออนุญาตถามมันมี moment ที่พี่อ้ำไปเจอน้องเอบิเกลกับน้องพายุหลายคนเออ
ค่ะ ค่ะ
กรี๊ดกร๊าดมากเลยน่ารัก
ไม่จริงๆเจอกันหมดเลยค่ะ
อ๋อเหรอเออแต่เหมือนไม่ได้ไม่ไม่เห็นพี่ชมในคลิปเนาะ
ค่ะ ก็เป็นจังหวะที่เราไม่ได้อยู่ในคลิปแต่ว่าก็
เออ
อยู่แถวๆนั้นกันแหละค่ะใช่
เออก็แจ๊ป้าเจี๊ยบแซวว่าแบบไปช้อปปิ้งอยู่อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่จริงๆชมชมเจอคุณอ้ำก่อนแล้วแกก็ถามว่าลูกอยู่ไหนอะไรเงี้ยค่ะใช่
คือแกแกไม่สนเพื่อนแล้ว
ไม่
เออ
แกถามว่าลูกอยู่ไหนเราก็เลยโทรตามอะไรเงี้ยค่ะแล้วสักพักเขาก็มาแถวนั้นก็เจอก็เหมือน
อา เออ
มันก็ห้างมันก็เล็กนิดเดียวแล้วมันก็เดินวนๆมันก็เจอกันอยู่ดี
อืม เขามีรีวิว มีอะไรแบบลูก ๆ เราไหมคะว่า ลูกเราน่ารักยังไง?
ไม่ได้ไม่ได้รีวิวให้ฟังนะแต่เพราะว่าตอนที่เขาเล่นด้วยกันเนี่ยเหมือนเรา
อืม
เราไปใช้เงินอยู่
อา <laughs>
เราไป แล้วก็เป็นจะเป็นจังหวะที่แบบว่า แยกกันกับลูกพอดีอะไรเงี้ยใช
อืมๆแล้วลูก
่
ๆ เองมีมาบอกไหมคะ วันนี้ไปเจอน้าอั้มมา
เจอเพื่อนแม่เจออะไรอย่างนี้
ไม่หรอกเพราะว่าเขาก็เจอเหมือนเขาเจอ คนรู้จักเจอแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมๆ แสดงว่าตอน ตอนนี้เริ่มเป็นซุปตาร์แล้วเนาะ หลาย ๆ คนแบบอยากเจอ อยากเห็น อยาก
ก็เดี๋ยวนี้ไปไหนคนก็ถามถึงแต่ลูกไม่ค่อยไม่ค่อยถามถึงเรา
แม่แม่ไม่ค่อยได้รับความสนใจแล้ว
<laughs> ไม่ถามถึงแม่แล้ว
ใช่
เออ
แต่พอคลิปออกมาคนก็ชมว่าแบบเออเป็น moment น่ารักอะไร
น่ารัก
ค่ะ
อย่างเงี้ยแบบเอยเอยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับอ้ำโดนหลานๆตบไปเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs>
เป็นถือเป็นครั้งแรกนะคะพี่ชมที่แบบได้ได้เจอกันหรือว่ามีโอกาสเจอกันไปก่อนหน้านี้แล้ว
ที่เขาได้เจอ
อ๋อไม่เคยเจอไม่เคยเจอใช่ใช่
อื ม
ก็ถ้าเป็นคนแบบว่ารุ่นเราก็อาจจะแบบรู้สึกว่าโอ้โหเป็นภาพหาชมยากอะไรกันนะเพราะว่าแบบ
เออ
เห็นกันมาตั้งแต่ซิ่งซิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
<laughs>
ตัดภาพมาอีกทีคือแบบมีเล่นกับลูก
ลูกสามไปแล้ว
ใช่ ใช่
ป้าอ้ำ
ค่ะ
อา อย่างตอนนี้วางแผนยังไงบ้างพี่ชม เพราะว่าใกล้จะถึงวันแม่แล้ว
ไม่ได้วางแผนอะไรเลยค่ะก็ ไม่มีอะไรช่วงนี้ก็ปิดเทอมก็ช่วงช่วงวันวันแม่ก็ยังปิดเทอมอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็
เออ <chuckles> เออ
ก็หากิจกรรมทำให้มันหมดไปวันๆค่ะ
เออมีเตรียมแบบ
วันคุณแม่
ยังไง
ปาตงปาร์ตีร้านอาหาร หรืออะไรยังไงให้ลูก ๆ บ้าง
คือพอดีช่วง ช่วงวันแม่น่าจะอยู่ต่างประเทศกันพอดีด้วยอะไรเงี้ยที่บ้านน่าจะแบบ ก็มีทั้งคุณย่าคุณยายอะไรเงี้ยก็คง celebrate แถวๆนู้นไปใช่
ก็คือจะเป็นทริปที่ไปเที่ยวกันอยู่แล้ว
ไปไหน ใช่ค่ะใช่
คราวนี้ไปยาวไหมคะไปประเทศไหน
ไปออสเตรเลีย
ยาวไหมพี่ชม
เอ่อเก้าวันเก้าวันสิบวัน
อันนี้ก็คือแพ็คกระเป๋าแน่นเลยนะคะแม่
แม่ยังไม่ได้เริ่มเลย ยังไม่ได้เริ่มแพ็คเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องละค่ะ
moment แบบคุณแม่ลูกสาวปีนี้แบบวันแม่อะไรเงี้ยความรู้สึกพี่ชมยังไงบ้างการเป็นคุณแม่ลูกสาว
การเป็นแม่ลูกสามเป็นยังไงล่ะคะมันก็จะวือๆหน่อยอะมันก็จะแบบเว่นๆนิดนึงแต่ก็ ก็ ก็เหนื่อยแต่ว่ามันก็เป็น มันก็เป็นเวอร์ชั่นที่เราเรารู้สึกว่าเราชอบตัวเองที่สุดณตอนนี้อะไรเงี้ยในความเป็นแม่แล้วก็ในความที่แบบ ที่เขาบอกว่าลูกคือของขวัญก็คือก็คือจริงแหละ
อ่า
อืม
ต้องลองมีค่ะถึงจะเข้าใจแต่มันก็จะวือๆนะชีวิตมันก็จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะมันก็แบบชีวิตมันจะไม่ใช่ของเราอีกต่อไป
เออ เออ
อ่า
อืม
แต่แต่ชมว่าเริ่มจะลงตัวถึงแม้จะมีความอือแต่มันก็มีความลงตัวอยู่ในในนั้นใช่ไหมคะ
ก็มีความลงตัวแต่มันก็มีแบบว่าปั้มๆกันไปในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็มีค่ะแต่ว่าก็ ก็เริ่มลงตัวแล้วไหมก็คิดว่าก็ก็ก็ดีขึ้น
อืม
ณตอนนี้สามคนคนไหนคือแบบรับมือหนักสุด
เออรับมือหนักสุดก็น่าจะเป็นพี่สายวิภาตอนเนี้ย
เอ้าจริงยังเป็นพี่สายวิภาอ่ยู่
ใช ยังเป็นพี่สายวิภาอยู่เพราะว่ากำลังซนมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังซนมากๆแล้วก็เป็นเหมือนแบบ ความเป็นเด็กผู้ชายด้วยอะไรเงี้ยนะฮอร์โมนอะไรเงี้ยมันแบบมันอยู่เฉยๆไม่ได้อะเนี่ยอะไรเงี้ยเออ <laughs> มันก็จะแบบเราก็จะแบบเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ชอบพูดอะไรซ้ำๆแต่ว่าพอมาเป็นแม่ก็คือเออมันแบบมันพูดทีเดียวไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยมันต้องพูดแบบบางทีประโยคเดียวพูดซ้ำสี่ห้ารอบอะไรเงี้ยเออ
เออ อ่าอ่าเราก็ต้องข่มใจเราเหมือนกันอย่างนี้
ใช่ไม่ให้แปลงร่าง
แล้วปกติเคยแปลงร่างบ่อยไหม
<laughs> อย่างเออ
ก็มีแปลงบ้างอะไรเงี้ยมีแปลงร่างบ้างเพราะว่าคือไม่ได้แปลงเพราะว่าฟิลขาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าแบบ
อ่า
เหมือนบางทีเขาแบบเขาหลุดกันมากแล้วแบบพูดด้วยเดซิเบลปกติแล้ว
ไม่อยู่
มันเอาไม่อยู่อะไรเงี้ยเออก็ต้องก็ต้องมีบ้าง
อืมแต่ละคนแบบอยากรู้ว่าแบบวิธีการแบบดุ
แต่พอเขายิ่งโต
เด็กมากที่สุดในสไตล์พี่ชมว่า
ดุมากที่สุดก็
อันนี้อันนี้ใช่ไหมคุณแม่อันนี้คือเริ่มแล้วหรือยัง
ตัวอย่าง ตัวอย่าง อย่างเงี้ยเอาไม่อยู่หรอกเพราะว่ามันแสบมันไม่ได้คนเดียวด้วยไง
เออ
เออ
มันก็จะแบบว่าแหย่กันแล้วก็แบบคนนึงหยุดอีกคนนึงก็ชวนอีกคนนึง
อ่
อ่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
าท้า
า
หาพวกใช่อะไรเงี้ยใช่กำลังวัยกำลังแบบท้าทายอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ทาย
อืม
ก็จะนิดนึงแต่ก็คิดว่าก็มันก็เป็นธรรมชาติของเด็กผู้ชายแล้วก็ด้วยวัยเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ยิ่งโตเหมือนเขาก็ยังยังติดเรายังอ้อนชมอยู่ตลอดเวลาเวลาเห็นเขาจะเรียกมา
ก็ยังติดแม่มากใช่ค่ะโดยเฉพาะเอ่อคุณสายฟ้าใช่
ใช่สายฟ้าที่เรียกตลอด
ใช่ค่ะแต่ก็แต่ก็จี๊ดนะก็ก็เป็นตัวตึงนะแต่ก็คือในขณะเดียวกันก็ติดอะไรเงี้ยเออ
อ่า
อืมอย่างปีนี้เองพอเขาเริ่มแบบโตขึ้นเริ่มรู้เรื่องอะไรเงี้ยพี่ชมคาดหวัง การ์ดเกิร์ดหรือสวัสดีวันแม่อะไรอย่างเงี้ยของเขาไหม
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยอ่ะก็ ก็ตามตามยังไงก็ตามนั้นอะไรเงี้ยค่ะเออไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรปกติเวลาเขาไปโรงเรียนไปอะไรเงี้ยบางทีเขาก็มีทำกงทำการบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่โรงเรียนตอนนี้ไม่ไม่รู้ดิไม่คาดหวังอะไรเลยเออ
อ่า <laughs> เออยังไม่มีไปแอบมุมหลบซ่อนเขียนการ์ดอะไรให้คุณแม่
ค่ะ ไม่มีไม่มีค่ะ
อย่าง part พี่ชมก็คือดุ ได้ไม่ได้แบบตามใจหรือแบบตลอด
อ๋อดุทุกวันค่ะ
อืม
จะดุมันแบบ ไม่ไม่มีวันไหนที่ไม่ไม่ดุไม่เอ็น
อืม
มันทุกวันค่ะ
เออ
มันทุกวันเพราะว่าอย่างที่บอกมันเด็กผู้ชายแล้วมันแบบ ลูกเราก็ไม่ใช่เด็กที่แบบเรียบร้อยขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือถ้าไม่ปรามเลยอะไรเลยมันก็จะยิ่งแบบ เราก็อยากให้เขาน่ารักอะเนาะในสายตาคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็ต้อง
อืม
ก็ต้องมีบ้าง
อืม
แล้วเวลาเราดุเราปรามเนี่ยตัวคุณพ่อเขาเคยมีมาสะกิดแบบว่าเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากจะถ้าหน้าที่ดุอะไรเงี้ยก็จะเป็นเราพ่อก็จะเล่น
อ๋อ อ๋อ
ใช่ เวลาพ่อมาอยู่กับพ่ออะไรเงี้ยก็จะ เล่นสั่งของเล่นให้เล่นแบบผู้ชายกันแบบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบ happy เวลาอยู่กับพ่อเพราะว่าพ่อก็จะไม่แบบจู้จี้
เอา
เรื่องแบบ ให้ไปอาบน้ำให้ไปใส่ชุดนอนได้แล้วหรือว่าจะออกจากบ้านเตรียมตัวหรือคือของเรามันก็จะเป็นเรื่องวินัยในแต่ละวันที่แบบว่าที่มันต้องทำอ่ะ
อ่า อ่า
อืม
เออแต่ว่าพอเป็นโหมดของพ่ออะไรเงี้ยพอมาอยู่ด้วยกันก็เขาก็จะสนุกกันอะไรกันเงี้ยก็จะแบบมันไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มี limit บางทีจะนอนแล้วก็ยังเล่นกันยังแบบพากันไปดูอะไรยังแบบยังรบกันอยู่เลยยังยิงกันอยู่เลยอะไรเงี้ยแบบจะเข้านอนอยู่แล้วเราก็พูดปากเปียกปากแฉะไปแต่ก็คิดว่าเป็นทุกบ้าน
อืม
เราก็ดุพ่อ
อืม
ใช่เราจะเออ
แทน <laughs> ดุพ่อแทน
เออ
บางทีก็ แต่บางทีก็เห็นว่าเออเหมือนเขาทำงานมาก็อยากมีเวลากับลูกเราก็นับหนึ่งถึงร้อยนับหนึ่งถึงพันไปอะไรเงี้ยดูนาฬิกาแล้วก็บางทีก็ก็สะกิดอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ก็แต่คิดว่า ชมว่าน่าจะหลายๆบ้านก็น่าจะเป็นอย่างนี้
อืม
เป็นแผนของคุณน็อตหรือเปล่าคะแบบว่าไม่ดุอะไรเงี้ยให้ให้ลูก
เอาคะแนนลูกเอาคะแนน
ก็เขาบอกว่ามันก็จะมี good cop bad cop ไงในบ้านมันก็จะมี
อ่า
เออเราก็เป็น bad cop ไปเออพ่อก็
เออ
good cop
อืม
โอเ
โอเค
โอเคขอบคุณค่
ค
ขอบคุณค่ะ
ะ ชมไทยเดี่ยวก่อน
Welcome to Star Society.